คริสติน่า คลอสมนุษย์อวกาศจากองค์การบริหารการบินอวกาศสหรัฐหรือว่านาซาเพิ่งกลับเข้าสู่โลกอย่างปลอดภัย พร้อมๆกับอเล็กซานเดอร์ สควอซอฟ มนุษย์อวกาศองค์การอวกาศรัสเซีย และลูก้า ปามิตาโน มนุษย์อวกาศองค์การอวกาศยุโรป โดยแคปซูลโซยุสของรัสเซีย ที่ landing ลงคาซัคสถานเมื่อเวลาประมาณ 16:12 น.ของวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คอได้ออกเดินทางจากโลกเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2019 พร้อมๆกับนิก เฮกและอเล็กซี ออฟซินิน มนุษย์อวกาศรัสเซีย ซึ่งการประจำการนาน 328 วันของเธอทำให้เธอกลายเป็นมนุษย์อวกาศคนที่ 2 ของสหรัฐที่ใช้ชีวิตบนเที่ยวอวกาศยาวนานที่สุด และเป็นผู้ที่มีชั่วโมงประจำการในอวกาศสะสมมากเป็นอันดับ 7 ของสถิติมนุษย์อวกาศอเมริกัน ภารกิจที่ยืดออกไปของคอสได้เปิดโอกาสให้ทีมนักวิจัยได้สังเกตผลกระทบจากเที่ยวบินอวกาศอันยาวนานที่เกิดกับผู้หญิง เนื่องจากนาซามีแผนที่จะส่งมนุษย์กลับไปยังดวงจันทร์ด้วยโครงสร้างของอาร์ทิมิสและเตรียมพร้อมสำหรับการสำรวจดาวอังคารโดยมนุษย์ ตลอด 328 วันในอวกาศของคอสได้เห็นการไปเยือนสถานีอวกาศนานาชาติและการจากลานับสิบสิบครั้งพร้อมๆกับการโคจรไปรอบโลก 5,248 รอบคิดเป็นระยะทาง 223.7 ล้านกิโลเมตรคิดเป็นระยะทางไปกลับระหว่างโลกและดวงจันทร์ 291 เที่ยวและระหว่างประจำการบนสถานีอวกาศ 11 เดือนเธอได้ปฏิบัติภารกิจเดินอวกาศ 6 ครั้งรวมถึงการเดินอวกาศครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่ปฏิบัติการโดยผู้หญิงทั้งหมดรวมเวลาที่อยู่นอกสถานีอวกาศ 42 ชั่วโมงและ 15 นาที หลังจาก landing สู่พื้นโลกอย่างปลอดภัยมนุษย์อวกาศทั้ง 3 คนต้องได้รับการตรวจทางการแพทย์จากนั้นจะโดยสารเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียเพื่อเข้ารับการฟื้นฟูในเมืองคาราการดาของคาซัคสถานซึ่งถือว่าเป็นเมืองสำหรับการฟื้นฟูมนุษย์อวกาศโดยเฉพาะนอกจากนี้บนเที่ยวบินประจำการสถานีอวกาศเที่ยวบินที่ 61 มีการทดลองหลายร้อยการทดลองทางด้านชีววิทยาโลกวิทยาการวิจัยมนุษย์การวิพากษศาสตร์และการพัฒนาเทคโนโลยีรวมถึงการปรับปรุงเครื่องวัดสนามแม่เหล็กแมกเนติสสเปกโตรมิเตอร์เพื่อยืดอายุเครื่องวัดและสนับสนุนภารกิจการค้นหาหลักฐานของสสารมืดพร้อมทั้งทดสอบเครื่องพิมพ์ 3 มิติสำหรับพิมพ์เนื้อเยื่อคล้ายอวัยวะภายในสภาพแวดล้อมที่มีแรงโน้มถ่วงต่ำขณะที่ปฏิบัติการของเที่ยวบินประจำการสถานีอวกาศเที่ยวบินที่ 62 ได้เริ่มขึ้นแล้วหลังจากที่คอสและเพื่อนร่วมทางปลดตัวออกจากสถานีอวกาศซึ่งตอนนี้บนสถานีอวกาศมีมนุษย์ประจำการ 3 คน โดยพวกเขาจะอยู่รวมกัน 3 คนไปจนถึงต้นเดือนเมษายน หลังจากนั้นมนุษย์อวกาศจากนาซาคือคริสแคสซิดีและมนุษย์อวกาศรัสเซียคือนิโคลาอินิโคนอฟและแอนดีอีแบ็กกินจะเดินทางขึ้นไปเสริมทัพบนสถานีอวกาศ ขณะที่ปฏิบัติการของเที่ยวบินประจำการสถานีอวกาศเที่ยวบินที่ 62 ได้เริ่มขึ้นแล้ว หลังจากที่คอสและเพื่อนร่วมทางปลดตัวออกจากสถานีอวกาศ ซึ่งตอนนี้บนสถานีอวกาศมีมนุษย์ประจำการ 3 คน โดยพวกเขาจะอยู่ด้วยกัน 3 คนไปจนถึงต้นเดือนเมษายน หลังจากนั้นมนุษย์อวกาศจากนาซาคือคริสแคสซิดีและมนุษย์อวกาศรัสเซียคือนิโคลาอิทิโคนอฟและแอนเดอีแบ็กกินจะเดินทางขึ้นไปเสริมทัพบนสถานีอวกาศ